เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับปฏิบัติ เกี่ยวกับทำความสะอาดให้วัดวาอารามพุทธศาสนาพระอุโบสถเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดผลนาบุญทั้งนั้น และเกิดจริงด้วยแหละตรงเนี้ยเออ เพราะตรงนี้แหละตรงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทับอยู่ เขาเรียกว่าพระอุโบสถ พระพุทธรูปพระโลกนาถมหาธาตุหรือหลวงพ่อองค์ยิ้มวัดมหาธาตุยโสธร สถานที่พระอุโบสถ พระประธานในโบสถ์นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับอยู่ พระอุโบสถนี้เหมือนวิมานในโลกมนุษย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ พระอุโบสถนี้เหมือนวิมาน ในโลกมนุษย์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทับอยู่ เออ
สาธุสาธุสาธุ
นี่แหละ เออ ของแท้เลยแหละตรงเนี้ย ทั้งศักดิ์สิทธิ์ อาถรรพ์ก็อยู่ตรงนี้ ขลังก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละพระอุโบสถ เขาเรียกเขาเรียกว่าโบสถ์นั่นแหละ แต่สมัยร้อยปีน่ะ เขาเรียกว่าฉิม เออ นี่แหละ ตรงนี้แหละสถานที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทับอยู่ก็คือพระอุโบสถ พระพุทธโลกนาถมหาธาตุยโสธร หรือหลวงพ่อองค์ยิ้มวัดมหาธาตุยโสธร
สาธุ
วิมานในโลกมนุษย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระอุโบสถท่านประทับอยู่เด้อ เออ ของจริงแล้วล่ะตรงนี้ ของจริงแท้ ทั้งเกิดความศักดิ์สิทธิ์และความอาถรรพ์เขาเรียกว่าความขลัง อยู่ตรงพระอุโบสถพระประธานเรานี่แหละ